โอเคครับ ก็มีคลิปโปรโมทลีซอออกมาแล้วเนาะก็เป็นที่รู้กันครับว่านักเตะไทยคนต่อไปในคลาส Thai best เนาะก็เป็นลีซอธีรเทพวิโนทัยเนาะเดี๋ยวเรามาดูคลิปการเปิดตัวคร่าวๆของลีซอกันบ้างครับ ก็ตัวแรกที่เข้ามาก็จะเป็นสุภโชคสารชาติเนาะก็เป็นปีกกึ่งความเร็วก็เป็นกลางรุกกึ่งปีกเนาะสำหรับสุภโชคสารชาติส่วนตัวที่ สอง เข้ามาก็จะเป็นแบ็คขวาครับก็เป็นนิโคลัสมิเคลสันเนาะตัวที่ สาม ตัวล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาก็คือลีซอเนาะลีซอธีรเทพวิโนทัยตัวนี้แหละครับก็ค่าพลังเด่นๆครับมี shooting chip shot ครับก็สามารถชิปลูกได้ดีเนาะก็ technical dribbler ครับไปกับบอลได้ดี และอีกอย่างหนึ่งครับมี speed dribbler นะครับก็เป็นปีกซ้ายนะสำหรับลีซอก็ใครเคยเล่นในเกม FIFA Online สาม ก็จะได้รู้ว่าลีซอเป็นตัวหนึ่งที่โกงเลยครับสำหรับนักเตะทีมชาติไทยเนาะก็ถือว่าค่าพลังแฝงที่ให้มาก็มีครบครันครับสำหรับลีซอครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อว่าวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ลีซอเข้ามาอย่างแน่นอน มาดูว่าค่าพลังจะโหดขนาดไหนครับผมคิดว่าน่าจะโหดค่าพลังจะใกล้ๆเคียงกับสุภโชคเลย แต่ว่าลีซอจะเป็นตัวที่น่าจะคมกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครบเครื่องขนาดไหนสำหรับนักเตะ Thai best แล้วก็จะมีใครเข้ามานะครับก็อย่าลืมนะ สามสิบ กันยายนเข้ามาอย่างแน่นอนครับแล้วก็สำหรับสายฟรีครับก็เหมือนเดิม Battle Pass ในของเดือนตุลามีแน่นอนครับ กิจกรรมแรกเหมือนนักเตะที่ผ่านๆมาเลยครับ ก็รับภารกิจเข้าฟรีได้แน่นอนครับสำหรับลีซอธีรเทพตัวเช่าเนาะโอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวนักเตะที่จะเข้าใหม่ใน สามสิบ กันยายนนี้ครับก็เห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ